ตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภา ปีที่แล้วนะครับก็ได้มีการยื่นเรื่องเพื่อให้มีการตรวจสอบบริษัท Topup 2 Rich นะครับจากหลายๆหน่วยงาน นะฮะ
วันนี้มีเรื่องมาร้องทุกข์ต่อท่านรองประสบโชคข้อมูลนะครับในเรื่องของบริษัท Topup 2 Rich นะครับ โฆษณาหลอกลวงประชาชนนะครับ
ซึ่งตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับที่ Topup 2 Rich นะครับได้ดำเนินการ ในการชี้แจงนะครับกระบวนการสืบสวนสอบสวนต่างๆ บริษัทที่ได้รับการอนุญาตประกอบธุรกิจขายตรงเนี่ย จึงไม่ใช่กิจการเถื่อนนะครับหรือเป็นธุรกิจที่นอกกฎหมายตามที่กล่าวหาแต่ประการใดจนกระทั่งวันนี้นะครับทุกอย่างได้ข้อยุติเรียบร้อยแล้วนะครับทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมจึงได้จัดแถลงข่าว
วันนี้ ในนามชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะครับของบริษัท Topup 2 Rich ก็วันนี้ก็ขอยืนยันว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยก็อยู่ภายใต้การ รับรองนะครับของสกบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ในส่วนของคดีความที่มีผู้เสียหายเนี่ยมอบอำนาจให้กับผมเนี่ย แจ้งความดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยกับบริษัท Topup 2 Rich นะครับที่ DSI และก็ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการถอนคดี เรียบร้อยนะครับตามเอกสาร หลักฐานทั้งหมด นะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับ
เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนแล้วว่า ไม่ได้ทำธุรกิจที่เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเป็นแชร์ลูกโซ่ นะครับอย่างที่ได้เข้าใจกันนะครับ สิ่งที่ผมจะต้องเอ่ยถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ ได้ส่งผลกระทบต่อคนคนหนึ่งอย่างรุนแรง เขาต้องสูญเสียทั้งเกียรติยศชื่อเสียงและก็ความน่าเชื่อถือจนหมดสิ้น รวมถึงตำแหน่งหน้าที่การงานที่เขารักด้วยนะครับ คนคนนั้นก็คือคุณลภัสสิทธิ์หรือว่าเจมส์ประเด็นเด็ดเจ็ดสี แต่วันนี้ทุกอย่างก็เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าธุรกิจ Topup 2 Rich นั้นไม่ได้เป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด ผมจึงใคร่ขอวิงวอนอยากให้พี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่าน ได้ให้ความรักและเห็นใจต่อคุณเจมส์ประเด็นเด่นเจ็ดสีเหมือนดังเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ Topup 2 Rich วันนี้ เราก็ยินดีนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึก โกรธนะครับไม่ได้รู้สึกว่า น้อยเนื้อต่ำใจใดๆนะครับแต่เรารู้สึกว่า เราจะต้องแกร่งขึ้นนะครับ จากการตรวจสอบเหล่านี้ครับหลังจากนี้ไปก็จะ มุ่งเน้นในการพัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวหน้า ก้าวล้ำขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่จะได้อำนวยความสะดวกและก็ตอบสนองต่อการใช้งานของสมาชิกและผู้บริโภคโดยทั่วไปแล้วก็หวังว่าพวกเราทุกคนนะครับจะประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับ ตามคำขวัญนะครับ Top Up to Rich Top Up Your Life ครับเติมเต็มชีวิตให้กับคนทุกคน ครับสวัสดีครับ